สวัสดีค่ะ พบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมาอัปเดตนะคะรุ่นคูโบต้า L4018 ทั้งหมด 3 คันค่ะ ทั้ง 3 คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะปี 63 ค่ะ จดทะเบียนปี 63 เล่มชุดโอนครบนะคะ ค่ะก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูคันแรกกันเลยนะคะ คูโบต้า L4018 จดทะเบียนปี 63 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบค่ะ เดินหน้า 8 เกียร์ ถอยหลัง 8 เกียร์นะคะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ คันนี้นะคะจะมีเก็บสีนะคะ ตรงด้านหน้าตัวคานบังโคลนซ้ายขวานะคะ แล้วก็หลังเบาะค่ะ ที่มีการเก็บสี แล้วก็มีกระทะล้อหลังนะคะ ที่มีการเก็บสีค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ ในส่วนของตัวเบาะค่ะ เบาะไม่มีขาดนะคะ หลังคาเดิมไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ชั่วโมงการใช้งาน 2,500 ชั่วโมงนะคะ 2,500 ชั่วโมงค่ะ พร้อมลุยพร้อมใช้งาน ส่วนตัวผานนะคะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผาน5ใบ22นะคะ ผาน5ใบ22 ผานตาช้างค่ะ ใบผานก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนาน ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม PTO ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุด ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆค่ะ ไม่มีรั่วซึม คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 63 ค่ะ อุปกรณ์มี 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ ส่วนราคานะคะ 355,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 355,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ คันต่อไปคูโบต้า L4018 40 แรง จดทะเบียนปี 63 นะคะ คันนี้นะคะ ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันนะคะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ส่วนยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ คันนี้ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคัน เครื่องดีเกียร์แจ๋ว ในส่วนของตัวเบาะค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึม ชั่วโมงการใช้งาน คันนี้นะคะ 3,020 ชั่วโมงค่ะ ในส่วนของตัวผานนะคะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ ผาน6ใบ22นะคะ ตัวผานนะคะ เราก็เก็บสีเก็บสวยให้นะคะ เป็นผานตาช้างค่ะ ใบผานก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนาน ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆ ไม่รั่วไม่ซึม PTO ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุด ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม คันนี้นะคะ จดทะเบียนนะคะ ปี 63 ค่ะ จดทะเบียนปี 63 นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ เก็บสีปรับสภาพให้ทั้งคันนะคะ ในราคา 345,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 345,000 บาทนะคะ มาดูที่คันสุดท้ายค่ะ คูโบต้า L4018 เหมือนกันนะคะ 40 แรงจดทะเบียนนะคะ ปี 63 ค่ะ จดทะเบียนปี 63 เล่มชุดโอนครบนะคะ อุปกรณ์ก็มี 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ คันนี้สีเดิมทั้งคันค่ะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ส่วนยางหลังเป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ เบาะไม่ขาดค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึม ชั่วโมงการใช้งาน 2,600 ชั่วโมงนะคะ 2,600 ชั่วโมง สีสันเดิม ในส่วนของตัวผานค่ะ เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผาน5ใบ22ค่ะ ผานตาช้าง ใบผานก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวนาน โครงผานก็สวยๆนะคะ ด้านหลังก็แห้งๆค่ะ ไม่รั่วไม่ซึม PTO ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุด เครื่องดีเกียร์แจ๋ว ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม พร้อมลุยพร้อมใช้งาน คันนี้นะคะ สีสันเดิมสภาพเดิมค่ะ จดทะเบียนก็ปี 63 นะคะ อุปกรณ์มี 2 ชิ้นค่ะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะคะ ส่วนราคาค่ะ 355,000 บาทค่ะ ราคาเพียง 355,000 บาทนะคะ ส่วนคันนี้นะคะก็จดทะเบียนปี 63 นะคะ ราคา 345,000 บาทนะคะ ปรับสภาพเก็บสีเก็บสวยให้ทั้งคันนะคะ คันนี้ก็จดทะเบียนปี 63 นะคะ ราคาเพียง 335,000 บาทนะคะ ทั้ง 3 คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 63 ทั้งหมดเลยนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจอยากสอบถาม 3 คันนี้นะคะ ก็โทรติดต่อโทร 081 ค่ะ 600 4753 ย้ำอีกทีนะคะ โทร 081 ค่ะ 600 4753 ร้านเราร้าน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราติดถนนเส้นสีเลนนะคะ เส้นกันทลมกันทะลักค่ะ ร้านเรามี 2 ฝั่งค่ะ ฝั่งนู้นที่เป็นร้านเดิมกับฝั่งนี้ที่รีวิวนะคะ ร้านเราค่ะมีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้ายันมาอิซูกิหรือว่าแม็กซี่ค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะ หาอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ผานบุกเบิกผานขุดมันและผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ค่ะก็จะจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ป๊อปปี้ด้วย ก็สำหรับวันนี้นะคะป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ